พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่า แม้จะรักษาศีล 227 ข้อ ไม่ให้ด่างพร้อยถึง 100 ปี ก็สู้การทำสมาธิภาวนา แค่ชั่วไก่กระพือปีก หรือช้างกระดิกหูไม่ได้ การเจริญภาวนาสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือ 1. การทำสมาธิด้วยสมถภาวนา เป็นการกำหนดลมหายใจ เพื่อให้จิตใจสงบนิ่ง ไม่วอกแวกไปที่ไหน พูดง่ายๆ คือการทำสมาธิ ซึ่งการทำสมาธิก็สามารถทำได้หลายแบบ และวิธีที่ง่ายที่สุด และคนส่วนใหญ่นิยมทำ นั่นก็คือการกราบไหว้พระสวดมนต์ เพราะการสวดมนต์จะทำให้เราจิตใจจดจ่ออยู่กับบทสวด และถือว่าเป็นการทำสมาธิระดับต้นขั้นที่ 1 หรืออีกแบบที่คนส่วนใหญ่ใช้ฝึกสมาธิ นั่นก็คือการนั่งสมาธิ